บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน 2568 ค่ะคุณผู้ชม เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ไปจนถึงปลายเดือนเลย ใครได้รับสิทธิ์รับวงเงินอะไรบ้าง และที่สำคัญเดือนเมษายนค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดนะคะ การแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ได้รับเงินเร็วขึ้นจะเป็นวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินทั้งหมดเลยค่ะสำหรับเดือนเมษายน 2568 ทุกกลุ่มได้รับเงินอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน 2568 เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ สามารถไปใช้จ่ายวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ด้วยวงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท ทั้งนี้ใครที่ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการช่วยลดภาระค่าน้ำค่าไฟ ก็จะได้รับสิทธิ์ตามนั้น มาจริงใจจริงค่ะ 1 เมษายน 2568 ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนความคืบหน้าการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดรอกระทรวงการคลังประกาศความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะ ใช้จ่ายแบบไม่มีสะดุด และก็ใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะคุณผู้ชมมาด้วยวันที่ 10 เมษายนค่ะ จะเป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เป็นการจ่ายเงินเยียวยา 3 กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะ อยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาท แบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนะคะ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อบุตร 1 คน เงินเบี้ยผู้พิการนะคะ แบ่งออกเป็นช่วงอายุก็คือต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะ แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะสำหรับผู้พิการก็ 200 บาท รวมจ่ายเป็น 1,000 บาทนั่นเองค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะนอกจากนี้ค่ะเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเดือนเมษายนค่ะคุณผู้ชมหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์จึงต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ 11 เมษายน 2568 นี้สำหรับเงินค่าป่วยการพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสอยู่ที่ 2,000 บาท ส่วนรายการหักฌาปนกิจขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดนะคะนี้ค่ะเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอยู่ที่ 200 บาทค่ะคุณผู้ชมก็เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าวันที่ 20 แล้วก็วันที่ 19 ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ 18 เมษายน 2568 เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่200 บาทนั่นเองค่ะ และข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในเฟสที่ 2 ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว รอบเก็บตกครั้งที่ 3 ตรงกับวันที่ 28 เมษายน 2568 เงิน 10,000 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ให้พาไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย เช็คบัญชีว่าได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยังที่ถูกปิดบัญชีโดนอายัดไหมทำไมทางกระทรวงการคลังโอนเงินไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ รอบสุดท้ายในการจ่ายเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 รอบเก็บตกสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วในการโอนซ้ำดำเนินการให้เรียบร้อย หากล่าช้าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมก็จะโดนตัดสิทธิ์ในการรับเงินหมื่นไปโดยปริยาย แล้วก็จะถูกยึดเงินคืนนำเข้ากระทรวงการคลังเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงค่ะมาแล้วเคาะวันในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการเงินสงเคราะห์บุตรจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท เริ่มจ่ายของเดือนมกราคม ในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้นะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทเลยค่ะ ยินดีด้วยรอคอยกันมานานแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตน เงินสงเคราะห์บุตรก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน ที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมใครอยู่ในกลุ่มไหน ได้รับสิทธิ์อย่างไรใครบ้างได้รับสิทธิ์ดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ